กูกำลัง รับปะรับแบบว่าให้คำแนะนำเพราะว่า กูจำได้ตอนกูทำออนไลน์ใหม่ๆแม่งไม่มีใครสอนเลยไปถามใครแม่งก็บอกกักกักกูก็เลยตั้งใจว่าถ้ากู เป็นเมื่อไหร่ถ้ากู ถ้ากูทำ channel แล้วมันเกิดเมื่อไหร่กูจะแม่งบอกคนฟรีๆเลย
อ๋องั้นงั้นงั้นผมงั้นผมกด Grab ไปแล้วจ่ายปลายทางแล้วจ่ายผมด้วยได้ไหมครับ
โหไอ้เหี้ย
ผมควรเปิด channel ใหม่ไปเลยไหมหรือว่าเป็น channel Coolkids เดิมๆผมเนี่ยแหละ
กูคิดก็ได้ Facebook กับ YouTube
ทั้ง Facebook และ YouTube ครับแต่ส่วนใหญ่มันไปในทางทิศทางแรป
แม่แตงโมเรียกเพชรก๋วยจีแม่ปณีขายหอมแม่ประนอมขาย น้ำพริกเผา
อ๋อ ตอนนี้ฐานเท่าไหร่อ่ะ YouTube มีกี่คน
YouTube มีอยู่แสนสามแล้วก็ Facebook มีอยู่แสนนิดๆครับ
อ่า อ่าโอเคดีแล้ว
แต่คือผมอะแต่คือผมอะไม่ได้ขายตัวเองในช่องเนี่ยผมขายโดยคอนเทนต์นะส่วนใหญ่ก็คือแบบเหมือนตัวรายการ
ก็ช่างแม่งที่ผ่านมามึงจะขายเหี้ยอะไรก็เรื่องของมึงช่างแม่งไงพูดเรื่องใหม่
ครับผมครับผม
เออ
เออที่ผ่านมาช่างงานอย่างน้อยมึงมี fanbase
ครับ
อืม
อ่ามันก็ขายเรื่องใหม่แต่ก็อย่างที่บอกก็คือว่ามึงก็ทำเรื่องเก่าเลี้ยงไปด้วย
อ่า อ่า
เพราะอย่างน้อย fanbase มึงเขาคงชอบในสิ่งที่มึงเป็นอยู่แต่มึงแค่เพิ่มไงไม่ได้เปลี่ยนแล้วระบบหลังบ้านมึงแม่นยำไหมอ่ะ Facebook YouTube อ่ะระบบหลังบ้านมึงแม่นยำไหม
ก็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 ไม่ได้แม่นมากครับนะ
<laughs> แม่นนะเราเนี่ย
แต่ก็
อ่าระบบหลังบ้านเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่คนทำอะไรต้องรู้คือ
อ่า
Analytics Suggest Algorithm
ครับ
การตั้งค่าต่างๆ Google Trend พวกนี้เข้าใจไหมการตั้งคำค้นหา
อืม
ครับผมเขาพอเข้าใจอยู่ครับนะ
เออ เออ อ่าพอเข้าใจแปลว่าไม่เข้าใจเพราะมันเป็นศาสตร์ที่ล้ำลึกมากต้องนั่งเรียนกันเลย
ครับ อ่านะ
อืม
เพื่อจะทำให้ช่อง Channel มันเติบโตอ่าที่กูพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้คอนเทนต์ตอนนี้กูกำลังจะพูดเรื่องระบบหลังบ้านการปรับตั้ง Channel ซึ่ง
ครับ
ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญวันไหน จะเข้ามาที่ออฟฟิศเดี๋ยวจะ เรียกแบบว่า
ผู้เชี่ยวชาญ
ใช้คำว่าอะไรเจ้าพ่อไอทีผู้เชี่ยวชาญมาสอนมึงเพราะว่าตอนนี้กู
จริง
กูสอนกูเปิดโรงเรียนไม่ใช่เปิดโรงเรียนหรอกตอนนี้กูรับสอนคนในวงการทำออนไลน์ทีล่าสุด มีพี่บีพีรพัฒน์มาเรียน
เหรอ
อืม
อ่าบีพีรพัฒน์เขาก็อยากจะปรับปรุง channel เขาแล้วก็ตอนนี้ เหมือนวีเจจ๋าก็อยากจะมาเรียนอาจจะมาให้แนะให้เออเหมือนมึงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กูกำลัง
อ๋อ
รับปะรับแบบว่าให้คำแนะนำเพราะว่า กูจำได้ตอนกูทำออนไลน์ใหม่ๆแม่งไม่มีใครสอนเลยไปถามใครแม่งก็บอกกักกักกูก็เลยตั้งใจว่าถ้ากู เป็นเมื่อไหร่ถ้ากู ถ้ากูทำ channel แล้วมันเกิดเมื่อไหร่กูจะแม่งบอกคนฟรีๆเลย
โห
อืม
จริงปะเนี่ยคือไม่
นี่ไงมันจึงเป็น
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ
มันจึงเป็นเหตุผล ไม่มีใครสอนมันจึงเป็นเหตุผลที่กูนั่งคล้ามกับมึงอยู่นี่ไงเพราะกูก็นี่คือความตั้งใจของกู
อ๋อ
อืม
อ๋องั้นงั้นงั้นผมงั้นผมกด Grab ไปแล้วจ่ายปลายทางแล้วจ่ายผมด้วยได้ไหมครับ
โหไอ้เหี้ย
เอาสิวะ
มึงก็ต้องมึงบางบางเรื่องก็ดูแลตัวเองสักนิดนึง
ยอม ครับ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 ได้ครับนะ
เออ
นะผมผมจะขอ
เอ่อ
ทำอะไรที่มัน
ไปเรียนด้วยนะครับนะผมขอไปเรียนด้วย
เออทำอะไรที่มันออกมาจากเลือดเชื่อกูและมันมันมีประโยชน์ต่อผู้คน
อืม
เมนอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้
ทำเมน
อะไรนะ
ทำเอาเมนออกมาทำอะไรเงี้ย
นี่คงถึงเวลาที่กูควรจะวางได้แล้วสินะ
มึงให้กูทำเพื่ออะไรเนี่ย
พี่โจ๊กพูดผมไม่ได้พูด
แต่โจ๊กไอศครีมกูกลับไม่ห่วงเพราะไอตัวนี้ตลกจริง
ครับ
พระบินติทรอยสวยที่พระพระคราแม่กันเนี่ยไม่กระโดดท่อไม่ไกลเนี่ย
เอามันออกไปจากสตู
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่าไอตัวนี้ตลกจริงมี character
ครับ
อยู่ที่ว่ามึงอยากจะทำอะไรเท่านั้นเอง แนะนำเออแกล้งฟอร์มว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกทีสิเผื่อจะดังขึ้นอีกรอบ
พอแล้วฮะพอแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ